โยมเอ๋ย ชีวิตของเราทุกคน บางวันสว่าง บางวันมืด บางวันใจเต็มไปด้วยพลัง บางวันแทบไม่มีแรงจะหายใจ แต่ไม่ว่าอย่างไร แสงแห่งธรรมไม่เคยมืดหายไปจากโลก พระพุทธองค์ตรัสไว้ว่า เมื่อใดที่มีสติ เมื่อนั้นมีแสงสว่าง เพราะธรรมะนั้นไม่อยู่ไกล มันอยู่ในใจของเราเอง อยู่ในความเมตตาที่เรามีให้ผู้อื่น อยู่ในความเข้าใจที่เรามีให้ตัวเอง และอยู่ในทุกครั้งที่เรารู้เท่าทันความคิดของตน โยมเอ๋ย เวลาที่เรารู้สึกมืดมนที่สุด มักเป็นเวลาที่ใจเรากำลังปิดตัวเองจากความจริง เหมือนดวงอาทิตย์ที่ยังส่องอยู่ แต่เมฆบังไว้ แสงไม่เคยหายไป แค่เรามองไม่เห็นมันเท่านั้นเอง เมื่อเราหยุด หายใจเข้าออกอย่างรู้ตัว เมฆแห่งความฟุ้งซ่าน ค่อยๆจาง แสงแห่งปัญญาก็จะส่องเข้ามาอีกครั้ง พระอาจารย์อยากฝากโยมไว้ว่า ไม่ว่าโลกภายนอกจะวุ่นวายเพียงใด อย่าลืมกลับมาหาที่สงบในใจของเราเอง เพราะที่นั่นคือแหล่งกำเนิดของแสงแท้จริง บางครั้งเรามองหาความหวังจากคนอื่น แต่มิรู้เลยว่าความหวังนั้นอยู่ในใจของเราเอง เพียงเรามีเมตตา มีสติ มีความเพียร แสงนั้นจะค่อยๆสว่างขึ้นจากข้างใน และเมื่อใจเราสว่าง เราก็จะเป็นแสงให้ผู้อื่น โดยไม่รู้ตัว เพราะใจที่สว่างไม่ต้องพยายามฉายแสง เพียงแค่เป็นก็ส่องสว่างอยู่แล้ว โยมเอ๋ย อย่ากลัวความมืด เพราะมันคือครูที่สอนให้เราเห็นค่าแห่งแสง เหมือนคืนมืดที่ทำให้เราชื่นชมรุ่งอรุณ เหมือนความทุกข์ที่ทำให้เรารู้จักความสุข เมื่อเราเข้าใจเช่นนี้ ใจก็จะไม่หวั่นไหวต่อสิ่งใด เพราะรู้แล้วว่า ทุกสิ่งผ่านมาเพื่อให้เราเห็น ไม่ใช่เพื่อให้เราทุกข์ สุดท้ายนี้ ขอให้โยมทุกคนมีแสงในใจที่ไม่เคยมืด แสงแห่งสติ แสงแห่งเมตตา แสงแห่งความเข้าใจ ที่ส่องนำทางชีวิตให้พ้นจากความหลงและความกลัว ขอให้โยมหายใจเข้าอย่างรู้ตัว หายใจออกอย่างปล่อยวาง รับรู้ว่าเรายังมีชีวิตอยู่ในปัจจุบันนี้ และในปัจจุบันนี้เอง แสงแห่งธรรมกำลังส่องอยู่ในใจของโยม เสียงขลุ่ยบรรเลงเบาๆ พร้อมเสียงระฆังจบ แสงที่ไม่เคยมืด อยู่ในใจที่รู้ตัวเสมอ โยมเอ๋ย